สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ในคลิปนี้เนาะล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางตำลาวสายด่วนเนาะคะเพิ่งได้มา มื้อนี้โอกาสดี หยุดทั้งวันก็เลยได้ติดตามตัวเลขแนวทางให้เนาะ บางทีสื่อสารเพิ่นกับ สื่อสารเพิ่นบ่ได้ตลอดเนาะเฮาก็ทำงานอยู่ ส่วนผู้หาแนวทางให้เฮาเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเซียนหนุ่มน่ะเนาะเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปนาเข้ามาบ้านจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เลย แต่ว่าเพิ่นก็ติดตามมาตลอด แต่งวดที่ผ่านมาไม่ได้เนาะวันที่10วันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะบ่ได้ลงแล้วก็แนวทางก็บ่ได้มา คือในคลิปนี้ต่องวดของคืนนี้เนาะค่ะ12กันยายน ได้มาแล้ว แล้วก็เพิ่งได้มาแล้วก็ล็อกกิ๊กก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอติดตาม นอกจากจะมีตำลาวสายด่วนแล้วเนาะค่ะ ในคลิปนี้สิมีตำลาวพิเศษ แอดอยากเอามานำเสนอเนาะ เอามาเป็นพอแนวทางครั้งแรก เอามาลงครั้งแรกเนาะ เพราะว่าแอดได้เบิ่งมาตลอดเรื่อยๆเนาะ อันนี้แนวทางที่ว่าจะเอามาลงเนาะ เบิ่งมาตลอด มันก็มีเข้ามีหลุดแหน่ แต่ว่าในคลิปนี้ก็เลยอยากเอาลองมาให้ FC ได้ติดตามกันเบิ่งว่าตำลาวพิเศษงวดที่ล็อกกิ๊กจะเอาลงให้เบิ่งนี้สิหมานสิเฮงสิปังกันบ่เนาะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ แนวทางเป็นเพียงตัวเลขเนาะล็อกกิ๊กก็อยากให้ปังๆหั้นล่ะเว้าง่ายๆก็อยากให้เข้ากันทุกคนแล้วก็อยากให้ FC ได้กันทุกคน แต่ถ้าไม่เข้าก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ เบรกเจ้าของไว้ก่อนเนาะ ในคลิปนี้ก็จะมีตำลาวสายด่วนแล้วก็ตำลาวพิเศษฝากไว้ทั้งสองแนวทางเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของตำลาวสายด่วนแล้วก็ตำลาวพิเศษกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของตำลาวสายด่วนเนาะล็อกกิ๊กก็กราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ทุกๆการติดตามทุกๆการคอมเมนต์เนาะที่ขอเข้ามาบางงวดก็บ่ได้ลงให้เนาะโอ้แอดน่ะอยากลงให้อยากติดตามให้ได้ตลอด คือ แนวทางมันบ่ได้มาเนาะก็เลยบ่ได้ลงต้องขออภัยสำหรับคนที่อยากได้แล้วก็อยากตามอยู่ต่อเนื่องเนาะอันนี้จะเป็นงวดวันที่8เนาะค่ะ วันที่8คืองวดวันพุธส่วนงวดวันที่10วันศุกร์ไม่ได้มาเนาะวันศุกร์นี่มันออก เลข3ตัวเนาะออก709แล้วก็2ตัวล่าง2ตัวล่าง17เนาะค่ะวันที่12บ่ได้มาเนาะ แนวทางวันที่12เนี่ย บ่ได้มา อันนี้จะเป็นแนวทางวันที่ 8 เนาะค่ะ แนวทางวันที่ 8 ให้ 83 นะคะ ให้ 83 ออก 73 ออก 37 ออกหลุดกันแต้มหนึ่งค่ะ ให้เลขมาห้าตัวค่ะ งวดวันที่ 8 วันพุธที่ผ่านมา เลขบ่เข้าก็ต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ สำหรับแนวทางวันพุธที่ผ่านมา วันศุกร์บ่ได้มาเนาะ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ตามต่อค่ะ มื้อนี้วันที่ 12 2 ทุ่มครึ่ง เอาไปลุ้นกันว่าสิหมานสิเฮงสมกับที่รอคอยกันบ่เนาะ แล้วก็สมกับที่ว่าตามกันบ่เนาะ <laughs> แอดก็อยากให้ได้มาทุกงวดเนาะ
ลงนะมึง
อยากให้ได้มาทุกงวด
คนบัดนี้มึงบ่ฟื้นแท้เด้ ห้ามไปเด็ดขาด
แต่ด้วยเวลาการขัดของการเดินทางของแนวทางมันก็อาจจะมีผิดพลาด
ลงนั้น ดีขึ้นทุกวันทุกวัน
เล็กน้อยเนาะ อาจจะบ่ได้ตามกันต่อเนื่องไม่เป็นไรเนาะ
จะไปกินตามที่ต้องการ
ตามต่อมื้อนี้วันที่
ยาย
12 กันยายน 2 ทุ่มครึ่ง เอาไปลุ้นกันกับตัวเลขแนวทาง งวดนี้ตำลาวสายด่วนให้มาเลขสี่ตัวค่ะ เป็นเลขสี่ตัวหางเดียว คัน FC อยากจับวิน อยากจับวินกันเบิ่งก็บ่เสียหลายเนาะ ให้มา 7503 ให้มาที่ 7503 อันนี้แอดเอาแบบต้นฉบับเพิ่นเนาะ แล้วก็เลขสองตัวให้ที่ 75 แต่ถ้า FC อยากตัดเลน 7503 จัดไปเนาะ บ่ว่ากัน เพื่อหมาน เพื่อเฮง เพื่อปัง หรือจะเอาเลขสี่ตัววินกันก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอแต่ว่าเข้าก็พอแม่นบ่ FC <laughs> ย้านแต่มันบ่เข้าหั้นล่ะติ อ้าว จั่งใดก็ต้องเข้าค่ะ งวดนี้ต้องเข้า มื้อนี้วันหยุดจัดหนักจัดเต็มสำหรับตัวเลขแนวทางตำลาวสายด่วนให้มาให้ปังเนาะ ให้ FC ได้โชคได้ลาภนำ สำหรับใครที่รอคอยแคปหน้าจอจ้ะ เลขสี่ตัวให้ที่ 7503 สองตัวให้ที่ 75 เนาะ อย่าลืมไปบนล่างเนาะ หรืออยากตัดเลนจัดไปค่ะ 7503 จับวินกัน ลองเบิ่งงวดนี้จะเป็นจั่งใดกันแน่ และที่แอดได้กล่าวข้างต้นเนาะ มีตำลาวพิเศษ ก็เลยอยากมานำเสนอ เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกเนาะ เป็นครั้งแรก มาเบิ่งกันเลย บ่รีรอ บ่รอช้า ตำลาวพิเศษมาแบบนี้ แอดก็ติดตามมา หามาให้เนาะ ลองดู ลองพิจารณากันเบิ่งว่าค่ะ ว่าชอบไหมเลขสามตัว เลขสามตัวหางเดียวมี 425 สองตัวให้ที่ 69 69 นี่สิอยู่ระหว่างเลขล่างบ่น้อ หรือสิมาเลขบน แต่ว่าเลขสามตัวนี้ให้มาบนแน่นอนอยู่แล้วเนาะค่ะ 425 อยากจับวินก็บ่เสียหลายเนาะ จัดไปตามตัว เอาว่าแอดให้มาก็อยากเอาตัวเน้นตัวเจาะที่แอดให้พู้นแหล้วเนาะ อ่ะ ตามไป จัดไปค่ะ แล้วก็เลขสองตัวให้ที่ 69 อย่าลืมไปกลับเนาะค่ะ ไปกลับบนล่างยิ่งดีค่ะ 6996 จัดไปค่ะ ลองเบิ่งพิจารณา หรือผู้ใดที่ยังบ่กล้าตัดสินใจ ลองเบิ่งกับงวดนี้ แอดก็สิลองเบิ่งคือกัน งวดนี้ว่ามันจะเป็นจั่งใด สิหมานสิเฮงสิปังบ่เนาะ สำหรับ แนวทางตำลาวพิเศษครั้งแรกลองเบิ่ง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็เบิ่งแนวทางผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็เลขทุกตัวเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย มาเบิ่งตำลาวสายด่วนกับตำลาวพิเศษ เอาด่วนกับพิเศษไผจะมาแรงแซงทางโค้ง มีเลข 5ที่มาตรงกันเนาะ ลองดูลองพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ กับแนวทาง แอดก็จะลุ้นไปนำกัน เพราะว่าแอดก็เพิ่งจัดมาเนาะ ลองเบิ่งกับแนวทางให้ FC โชคดีมีชัยมันๆ มักเซียนใดก็จัดเซียนนั้นเหมือนเดิมก่อนค่ะ แต่ถ้ายังไม่พร้อม ยังบ่พร้อม ลองเบิ่ง ซ้อมกันเบิ่ง แนวทางมันจะเป็นจั่งใด ครั้งแรกมันต้องมีเนาะ มันก็ต้องมี บางทีก็เฮงไปเลย บางทีก็อาจจะพลาดเนาะ เราก็ต้องพิจารณากันเบิ่งแล้วกันเนาะ ในคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยกันทุกคน แล้วก็ขอให้ FC โชคมันๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ มื้อเช้านี้หมอกเต็มค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะ จักหน่อยนี่ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพ เดินทางไปใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ โชคดีมีชัย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ